อ่าพี่มิวค่ะวันนี้วันดีๆอีกหนึ่งวันของเรา
ใช่ครับผมก็เป็นเป็นกิจกรรมประจำปีแล้วที่หลังจากช่วงวันเกิดครับ ก็จะมีการจัดเหมือนเป็นทำบุญร่วมกันกับแฟนๆครับผมก็ปีนี้ก็จัดที่วัดกู้อีกเช่นเคย น่าจะจะไม่ได้แล้วหลายปีแล้วใช่
บรรยากาศนี้แฟนคลับมาเยอะหรือเปล่าทุกปีไหมคะ
ใช่น่ารักมากเลยก็ ก็แน่นแน่นเหมือนทุกปีเลยครับผมก็จะมีการแบบมี ร่วมกันบริจาคเป็นให้อาหารเป็น ชุมชนแถวนี้ด้วยครับ แล้วก็ถวายเงินให้วัดด้วย
วันนี้เตรียมมาจัดเต็มเลยไหมคะ
จัดเต็มมากๆ คือเมื่อวานต้องบอกว่ายอมใจด้วยทุกคนมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานก็คือเราจัดแฟนมีตไปสองรอบ
อืม
ก็กว่าจะเสร็จประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยครับ แล้วก็แฟนๆก็ยังมาหนาแน่นมากๆ รวมทั้งทีมทุกๆคนด้วย ก็แบกสังขารกันมา
หรือว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่ทุกปีที่ผ่านมา
<laughs> ใช่เลยใช่เลยครับ ก็มีทั้งไทยและมีทั้งต่างชาติเลยครับผม
เป็นเป็นเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะพี่มิวกับการ ร่วมทำบุญกับแฟนๆ
โหยกี่ปีแล้วว่าสี่ห้าสี่ห้าปีได้แล้วนะครับ
ยาวนานเนาะ
ก็ได้ทำบุญร่วมกันแบบนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันเหมือนเป็นการเปิด เขาเรียกว่าความเป็นสิริมงคลสำหรับอายุขึ้นเลขใหม่ <laughs> ไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่บอกว่าขึ้นเลขใหม่
อ่า เลขเป็นไงคะกับเลขใหม่เรามี
<laughs> ก็เป็นก็เป็นเป็น
วาง
lucky seven แล้วกันบวกบวกบวกกันได้เลขเจ็ด
บอกแค่ตัวหลักได้ไหม
นะครับ
บอกแค่ตัวหลัก
ก็ยี่สิบห้าก็บวกกันได้เลขเจ็ดเหมือนกัน
อุ้ยอายุยังน้อยเลยพี่มิว
<laughs> จริงอายุน้อยๆอยู่เลยนะ นี่มีน้องงูมาด้วย
<laughs> มันคืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับงานนี้
เราไม่รู้ว่าเหมือนหลวงพ่อเอาให้มาก็เลยถือมาด้วยใช่ครับ
อ๋อรอรอรอ
ก็ปีนี้ปีงูไงปีงูเล็ก
อ่า
หลวงพ่อวัดกู้ให้มา
เออ
ก็เลยไม่รู้ถือก็เลยถือไปด้วย
ถือนะถือทั้งงาน
ถือก็เลยถือไว้
อ่าฮะอ่าฮะ เป็นเป็นอีกปีที่มีความพิเศษแค่ไหนคะกับแฟนๆมันเติบโตไปด้วยกันเนาะ
ครับผมก็สำหรับ ตัวแฟนมีตติ้งที่ผ่านมานะครับธีมมันจะเป็นธีมอาชีพ ก็เหมือนแฟนๆหลายๆ คนก็จะแต่งธีมอาชีพมาเลยน่ารักมากๆ มีแบบมีคนเลี้ยงจระเข้ มีเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ก็มี มีน้องมอลลี่ก็มี มีสาวน้อยตกน้ำอะไรมาหมดเลย ก็แฟนคลับจัดเต็มมากๆ แล้วก็ ถัดมาอีกหนึ่งวันก็มาทำบุญด้วยกันใส่ชุดขาวกันหมดเลย ก็มีความแตกต่างกันดีครับผม <laughs> น่ารักมากๆปรับตัวไม่ถูกเหมือนกัน
เออ อย่าง
วันนี้แบบนอกจากทำบุญแล้วเรามีอะไรพิเศษร่วมกับแฟนคลับ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีช่วงตอนเย็นครับผมก็จะมีกิจกรรมดินเนอร์ที่ทำร่วมกับแฟนๆ ก็ไปร้านหม่าล่าซุยต้าเสีย ก็บอกเลยว่าก็จัดเต็มให้แฟนๆเหมือนกันโต๊ะหนึ่งก็หมื่นหนึ่งเลยนะใช่โต๊ะละหมื่น แล้วก็มี นี่แหละครับ
อุ๊ยแต่แต่ปีนี้ก็คือนี่ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเนาะเพราะว่าเราให้เวลากับแฟนคลับเยอะมากๆเลยสำหรับ
ใช่ปีนี้ปีนี้รู้สึกว่ากิจกรรมแน่น ๆ มากกว่าเดิม ก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาด้วยกันกับแฟนๆทั้งที เพราะว่าอ่ะปีหนึ่งเหมือนแฟนๆต่างชาติด้วยทั้งในไทยด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆอะครับผมเขาก็จะบินมาสักทีหนึ่งก็รู้สึกว่าในในช่วงเวลาที่เขาบินมาหาเราเนี่ยก็อยากจะมีกิจกรรมที่ทำกับเขามายาวๆเลยโอ้บางคนบินมาหลายชั่วโมงแบบเป็นยี่สิบสามสิบชั่วโมงเพื่อมาหาก็โอ้โหนับถือเขามากๆเลยนะ
เราก็เลยอยากจะใช้ช่วงเวลานี้กับเขา
ใช่เลยรู้สึกว่าอยากมีช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันแบบเป็นหลายๆกิจกรรมต่อๆกันอย่างเงี้ยครับ
อยากย้อนถึง moment เมื่อวานสักนิดนึงค่ะ หลาย ๆ คนบอกว่า โอ้โหหวานกว่านี้มันมีอีกไหมคะ
กับคนไหนดี
โอ๊ย
อ่า
<laughs> ก็ก็อยากขอบคุณเขาเหมือนกันอยากขอบคุณตุลเหมือนกันครับผมที่เหมือนมาจอยทั้งสองทั้งสองรอบเลย แล้วระหว่างงานเนี่ยก็ไปช่วยขายกาแฟให้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวตัวคาเฟ่ที่ทำด้วยกันนะครับผมจะเปิดช่วงมีนานี้ น่าจะประมาณ week ที่สองครับ We Are Young Cafe ที่โครงการ The Glass ครับผมบางนา
มีการ birthday กันปีนี้เขาให้อะไรเราคะพี่มิว
ก็มีให้ของนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ทีหลังแล้วกัน
ว้าย
แล้วก็ไปดินเนอร์กันครับผม อาหารฝรั่งเศส
หรือว่า
อันนี้เล่า
อันนี้อันนี้
ขิง
อันนี้ขิง
นิดหน่อยขอนิดหน่อย
<laughs> ไปทาน fine dine ฝรั่งเศสกัน
เออ
ถือว่าถือว่าพิเศษกว่าทุกปีไหมครับ
<laughs> ก็พิเศษกว่าทุกปีไหมก็ประมาณนั้นแล้วกันครับ เพราะว่าเหมือนแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเลือกร้านอาหารที่แตกต่างกันไปด้วย จะได้มีความแบบพิเศษสดใหม่ในทุกๆครั้งเลย
เขาเลือกเอง
ร้านนี้เขาเลือกครับผม ก็อย่างวันเกิดเขาเนี่ยผมก็จะเลือก ถ้าวันเกิดผมเขาก็เป็นคนเลือกให้
แล้วมันแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกถูกใจเราไหม
ถูกใจเพราะว่า
เขาถูกใจทุกอย่าง
ทำอะไรก็ถูกใจหมดแหละเออ <laughs> เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนค่อนข้างค่อนข้างแบบเปิดใจมากๆครับ
เออ
แต่ว่าต้องบอกว่าทุกอย่างที่เขาเลือกมาก็คือดีอยู่แล้ว ก็เลยไว้ใจมากๆเลย
เขาทำอะไรก็ดีหมดแหละ
อ่ะแน่นอนสิ
เฮ้ย
<laughs> เอา แล้วชงเองเขินเอง
เองตอบชมเองขำเองเขิน
ชงเอง
เอออย่างอย่างวันนี้เขามาร่วมทำบุญด้วยไหมคะพี่มิว
เอง
วันนี้ไม่น่ามาครับ เพราะเมื่อวานผมอาจอาจจะให้ให้ให้เขาช่วยงานหนักไปหน่อย ตอนนี้ก็เลยนอนสลบอยู่
เออเออ
เขาอาจจะอาจจะมาหรือเปล่าแต่ไม่ได้บอกเรา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับไปรับ ไม่น่ามาแล้วล่ะครับ ยังยังนอนไม่ตื่นอยู่เลยตอนนี้
อันนี้ confirm
ว่าเมื่อเมื่อวานเขาร้องไห้ไปเยอะ
<laughs> ใช่ก็อาจจะแบบเสียน้ำตาก็เลยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยกลับไปรับไปทานข้าว
เราไปพูดอะไรเขาเสียน้ำตา
ไม่รู้ซึ้งๆไปหน่อยมั้งคือผมพูดก็ร้องเขาพูดเองก็ยังร้อง <laughs> น่ารักดีครับ
วันหนึ่งเป็นซ้อมหรือเปล่าคะเป็น feel แบบซ้อมพูดขอบคุณ
ผมไม่
แขกเหรื่อในงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เขาขอบคุณแขก
ก็เหมือนซ้อมหลายรอบแล้วนะ
อ่า ก็พร้อมแล้วพี่
อันนี้คิงหรืออะไรวะคิงหรือเรา
อ่ะมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะพี่มิวคะ
ครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่คอยติดตามกันมาหลายปีมากๆแล้วถ้าตั้งแต่ที่เข้าเริ่มมาทำงานในวงการตั้งแต่โอ้โหถ้าตั้งแต่ cast โฆษณาเลยอ่ะผมว่าผมทำมาน่าจะสิบหกปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่สิบแปดอ่ะสามปัจจุบันสามสิบสี่แล้วยอมรับเลย
แต่อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> สามสิบสี่แล้วก็ประมาณสิบหกปีได้แล้วครับผมก็มีแฟนๆหลายๆคนก็อ่าเวียนมาเวียนไปเวียนมาเวียนไปเข้ามาใหม่บ้างออกไปบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่เราได้เจอกันแล้วก็หลายๆคนก็ยังอยู่ณตรงนี้ครับผมก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
หลังจากนี้ค่ะ เรื่องผลงานบ้างพี่มิวผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานเพลงก็มีซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปเป็นซิงเกิลที่ขอตุลแต่งงานก็เพลงชื่อ
จะมี
Absent ครับผมก็ไปฟังกันได้แล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ๆที่จะถูกปล่อยมาเร็วๆนี้ด้วยก็จะเริ่มกลับมาทำอัลบั้มสองแล้วก็จะมีทั้งเพลงไทยเพลงสากลเลยครับผม แล้วก็ผลงานละครก็จะมีเรื่องรักสลับลายเล่นกับพี่ปุ๊กลุกฝนทิพย์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเลยครับผมก็จะมีความแบบ ทั้งดราม่าด้วยมีความโรแมนติกด้วยก็รอติดตามกันได้เลยแล้วก็มีซีรีส์ครับผมเรื่อง Home Room ยี่สิบเก้า ตัวประกันอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน ก็มี cast เยอะมากๆผมรับบทเป็นคุณครู
โอ๊ยตายแล้วคะสอนวิชาอะไรคะ
แล้วก็มีนักเรียนนักเรียนสามสิบคน
สอนวิชาอะไรคะ
<laughs> ได้ในห้องก็มันมากๆเหมือนกันครับผมเร็วๆนี้แน่นอนน่าจะช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็มีซีรีส์กับพี่อ๊อฟสุชาครับผมเป็น rom-com ชื่อ ถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รัก อันนี้ก็จะมีความน่ารักกุ้งกิ้งแล้วก็จะได้เห็นพี่ออมในบทบาทใหม่ด้วยแล้วก็จะมีหนังกับพี่อนันดาครับผมเป็นแนว horror ชื่อ Replace Me คิดว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้เหมือนกันครับผมก็ฝากติดตามด้วยเป็นหนัง horror เรื่องแรกเลยจัดเต็มมากๆก็ได้พี่อนันดาเป็น คนที่เล่นด้วยกันแล้วก็เหมือนเป็นคุณครูผมด้วยแล้วก็มีพี่โขมก้องเกียรติ เป็นผู้กำกับก็มันมากๆแน่นอนครับผมเหลืออะไรอีกนะ
งานเยอะมาก
พี่มิว โทษนะคะ
แน่น
เอาเวลาไหนไปหมด
<laughs> อันนี้อันไม่
โทษนะคะ
อันนี้ก็ถ่ายถ่ายเสร็จหมดแล้วถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็จะ
เออ
on air ในปีนี้แหละ
มีโปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์ที่ยังบอกไม่ได้ไหมครับ
มีครับผมเดี๋ยวน่าจะได้เริ่มกลับมาถ่ายช่วงกลางปีแล้วครับเพราะว่าอ่ะเหมือน เหมือนช่วงที่เพิ่งสึกมา ผมยังไม่ค่อยขึ้นก็เลย <laughs> รอผมรอผมงอกก่อน
อ๋อ รอผม
<laughs> รอผมยาว
แล้วคิวปีนี้ยาว
ก็ยาวๆเหมือนกันครับผมก็ตั้งแต่ช่วงกลางปีไปก็น่าจะยาวๆเหมือนกัน แต่ยังรับได้อยู่นะครับ
อ๋อแต่ว่ายังมีช่องว่างยังรับ
<laughs> ยังมีช่องว่างได้อยู่
มีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะที่ยังไม่ได้ทำพี่มิว
ก็ผมว่าเรื่องงานแสดงอะครับผมยังมีอีกหลากหลายบทบาทที่ยังอยากรับแล้วก็ยังอยากลองเล่นเพราะว่าเหมือน character บางบางทีมันจะมีความใกล้เคียงกันแต่พอเปลี่ยนผู้กำกับหรือว่าเปลี่ยนโทนเรื่องมันก็จะทำให้ตัวหนังมันเป็นคนละแบบแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากลองรับ ในหลากหลายรูปแบบมากๆครับผมรวมทั้งงานเพลงด้วย
เช่นรูปแบบไหน
อย่างเช่นรูปแบบไหนหรอหนังหนัง ที่ คือช่วงปีเนี่ยครับผมอยากจะเริ่มหันมาทางหนังแล้ว ก็จะมีคือด้วยความ ละครซีรีส์กับหนังเนี่ยวิธีการถ่ายทอดมันจะมีความหลากหลายแบบมากๆเพราะหนังมันจะมีต้องจบต้องเล่าจบภายในสองชั่วโมงความกระชับก็จะคนละแบบกับซีรีส์ที่มีเวลาในการเล่าหรือละครที่มีเวลาในการเล่านานมากๆอะไรเงี้ยครับผม ก็อยากลองเล่นดูครับ
ลองเล่นละครคุณธรรมดีไหมครับ
ละครคุณธรรม
ช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังมา
เหมือนในเหมือนในชีวิตประจำวันเล่นตลอดเลย
ปีปีนี้แบบว่าได้วางแผนจะไปสวีทกันที่ต่างประเทศที่ไหนไหมคะ
ก็มีครับผมเดี๋ยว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 ช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะแวะๆไปเที่ยวนิดนึงแต่ว่าทำงานด้วยนะทำงานด้วยเที่ยวด้วยครับ
คุณแบบมองไปที่ไหนครับแบบไป
อุ้ย spoil ได้ไหมเนี่ย
spoil ได้เขาเขาให้บอกหรือยัง
เอาเขาให้บอกแล้ว <laughs> ใครไม่บอกก็ก็ใช้เวลาเดินทางแบบเป็นสิบชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
ยุโรป
เฮ้ยทำไมรู้อะ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะบินไปยุโรปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปทำงานที่ยุโรปด้วยเฮ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
พูดแล้ว
เราไม่ได้ทำงานที่ยุโรปเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ <laughs> ครับผมก็อาจจะมีไปทางมาต่างประเทศช่วงนั้นด้วยครับ
ก็ถือโอกาสนี้ไปแบบว่าเติม เติมหวาน
เติมหวานถึงแม้ว่าจะเติมทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็มีการแบบเติมแบบพิเศษหน่อย
อยู่ใกล้ๆนี่มดขึ้นหาแล้วอะ
ตอนนี้มดขึ้นไมค์แล้วนะ
<laughs> ปักอินซูลิน
อ่ะอินซูลินเคล็ดลับเคล็ดลับการเติมความหวานขอขอบ้างได้ไหมคะเผื่อจะไปเติมบ้าง
เคล็ดลับ ครับ ขอขออินซูลินเหรอ
<laughs>
<laughs> เอาเคล็ดลับเคล็ด
เติมยังไงคะเติมมันยังไง
ก็
ช็อตมาก
<laughs> ช็อตก็ก็คือคือผมรู้สึกว่าเคยไปเคยไปเห็นผ่านๆครับผมมันจะเป็นกฎเลขสอง เหมือนประมาณว่าทุกสองอาทิตย์เนี่ยเราควรจะมีการแบบไปดินเนอร์พิเศษกันทุกสองเดือนก็จะควรจะไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือว่าทุกสองปีก็ควรไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครับผม แต่ตอนนี้ก็ขยับทุกสองปีไปทุกสองเดือน <laughs> สองเดือนไปเที่ยวต่างประเทศที อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นการหา moment พิเศษที่มีความแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันครับมันก็จะทำให้เหมือนเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของทั้งเขาและเราแล้วก็รวมรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยกันด้วยครับผม
ปีนี้บอกรักทุกสองชั่วโมง
ทุกสองนาที
บอกรักทุกสองชั่วโมงเลขสอง
บอกรักทุกสองนาทีเลย
เอ้ยบอกรักทุกสองนาที
ตายละ
ตายละ
ว่างๆว่างๆลองถ่ายคลิปคุณธรรมบอกรักให้ดูหน่อยอยากเห็น
อยากเห็นหนึ่งวันหนึ่งวันของมิวศุภศิษฏ์
<laughs> วิธี วิธีการบอกรักทุกสองนาที
เออเออเนาะ
อันนี้ชื่อเพลงใหม่ใช่ไหม
เออ
รอดูแล้วนะพูดแล้ว
ตอนอยู่โดนพุ่งกับตี <laughs> โธ่
มากสุดกี่ครั้งคะวันหนึ่งในการบอกรัก
อุ้ยไม่เคยนับเลยแต่ว่า
ว้าย
ถ้ามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันก็เยอะเยอะ นับไม่ถ้วน
พอหันหน้าเจอกันรักนะ
รักนะคะ
ว้าย หวานวันนี้ไม่มีแล้วค่ะโอเค
หวาน
พูดเล่าเลย
<laughs> เอาเป็นเศร้าเลย
เล่าเลย
สุดท้ายฝากครับ
คนโสดตายเลย
แฟนๆอีกรอบหนึ่ง
ฝากแฟนๆนะครับฝากฝากเรื่องอะไรดีนะ <laughs> ก็ก็ อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วกันครับผม แล้วก็อยากจะฝากทุกผลงานเลย ที่จะได้ติดตามในปีนี้ครับผมทั้ง part part วงการบันเทิงด้วย แล้วก็ part ธุรกิจด้วยอ่ะเพิ่มเติมก็จะมีตัว One Skin Labs ครับผมก็จะเป็นเซรั่มที่พัฒนากับทางทีมหมอเลย แล้วก็จะมีตัวคลินิก One Surgery ที่จะถูก ปล่อยในช่วงเมษายนนี้ ก็ฝากแวะเวียนกันเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผม แล้วก็มีคาเฟ่ชื่อ We Are Young Cafe ก็จะเป็นธีมคาเฟ่ที่ collab กับ part ศิลปิน ซึ่งศิลปินเนี่ยจะมาทั้งแนวการวาด ซี ไอ หรือว่า ศิลปินหลากหลายรูปแบบก็แวะมาเจอได้เลยครับผม ช่วงมีนาเหมือนกันที่โครงการ The Glass ครับ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายธุรกิจที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ